สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเมนูง่ายๆอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเมนูที่บอกว่าง่ายง่ายมากๆแล้วทุกคนเคยรับประทานแล้ว แต่อาจจะไม่เคยทำเอง ก็ลองเอาสูตรนี้ลองไปทำทานดูนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะว่าเมนูนี้คือเมนูอะไรค่ะ
เมนูของเราในวันนี้ก็คือ เมนูหมูหมักน้ำมันงาสไตล์หมูกระทะค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็ฝาก Subscribe Like แชร์ ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม หมูสไลด์นะคะ อันนี้เราสไลด์เองหรือซื้อหมูสไลด์แบบที่เขาสไลด์ขายแล้วก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลย ไข่ไก่ค่ะ เบกกิ้งโซดา เกลือ สารแทนความหวาน พริกไทยป่น น้ำมันงาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ นำหมูที่เราสไลด์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเบกกิ้งโซดา ปรุงรสด้วยเกลือ สารแทนความหวาน รสชาติจะออกหวานนำนะคะ แต่ใครไม่ชอบก็ปรับลดลงได้นะคะ พริกไทยป่นค่ะ ข้อดีของเบกกิ้งโซดาคือมันช่วยทำให้หมูนุ่มขึ้นนะคะ เราถึงใส่ไป และเราก็มีส่วนไข่ไก่ด้วยเหมือนกันค่ะ ที่จะทำให้หมูนุ่มขึ้นเช่นเดียวกัน และพระเอกของเราด้วยค่ะ ก็คือน้ำมันงาจะทำให้หมูมีความนุ่ม มีความหอม แต่ข้อเสียของน้ำมันงาคือถ้าใส่มากมันจะมีกลิ่นเฝื่อนๆนะคะ ต้องระมัดระวังอย่าใส่เยอะนะ หลังจากนั้นแล้วค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วก็หมัก ไว้นาน สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ แต่กระทะที่เราตั้งเนี่ยเราไม่ได้ใส่น้ำมันค่ะ เพราะว่าหมูของเราเนี่ย เราเอาไปสไลด์จนบางเท่ามากๆเลยนะคะ บางมากมันใช้เวลาในการที่ เอ่อ ปิ้งบนกระทะอะไม่นานแต่เราใช้ อ่า เคล็ดลับ มันก็ไม่เคล็ดลับหรอกค่ะ ก็คือเราใช้ตัวเนี่ยค่ะที่เป็นน้ำนะคะ หรือเป็นน้ำซุปเนี่ยค่ะ ช่วยลดการไหม้ในกระทะค่ะ ที่เราไม่ได้ใส่น้ำมันค่ะ เราก็ช่วยให้ เอ่อ น้ำเนี่ยเป็นแทนของน้ำมันเท่านั้นเอง ใช้เวลาในแต่ละด้านประมาณ สาม นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะหมูเราอะมีความบางมากๆ แล้วก็มีความนุ่มฟู เพราะเราใส่เบกกิ้งโซดา ใส่ไข่ไก่ แล้วก็ความหอมตัดด้วยน้ำมันงาค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็นำไปรับประทานกับผักที่ตัวเองชอบ ผักอะไรก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยเรารับประทานกับผักกาดขาวนะคะ แล้วก็อาจจะตกแต่งสักเล็กน้อยนะ อาจจะเพิ่มเติมเป็นพวกมะเขือเทศ น้ำจิ้มน้ำซอสอันนี้แล้วแต่ชอบรับประทานเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะที่ทำแล้วก็ทานได้เก็บไว้ทานได้นานเลยนะคะ เมื่อรับประทานแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ